สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนค่ะ มาพบกับคุณครูก๊อฟวีรยาดิษเหมือน คุณครูประจำชั้นอนุบาลสองทับสองโรงเรียนเทศบาลหนึ่งขจรเนติยุทธค่ะ วันนี้นะคะคุณครูก๊อฟจะมาสอนเด็กๆ ในหน่วยการเรียนรู้แรกรับประทับใจค่ะ ในหน่วยการเรียนรู้แรกรับประทับใจเนี้ยมีเรื่องให้เด็กๆเรียนรู้สนุกๆเยอะแยะเลยค่ะ แต่ว่านะคะวันนี้คุณครูก๊อฟจะมาสอนเรื่องนี้ค่ะ ชื่อจริง นามสกุล ชื่อเล่น แล้วก็คำนำหน้าชื่อค่ะ ชื่อจริงของเด็กๆนะคะ จะค่อนข้างยาวหน่อยแล้วก็มีความหมายค่ะ เด็กๆลองสอบถามคุณพ่อคุณแม่ดูนะคะว่า ชื่อจริงของเด็กๆมีความหมายว่าอย่างไรค่ะ แล้วก็ต่อมาคือชื่อเล่นจะเป็นชื่อที่สั้น แล้วก็น่ารักน่ารักคุณพ่อคุณแม่จะเอาไว้เรียกเด็กๆ คุณครู แล้วก็เพื่อนๆที่สนิทนะคะ เอาไว้เรียกเด็กๆค่ะ ส่วนคำนำหน้าชื่อนะคะ จะมีสองอย่าง เด็กผู้ชายจะใช้คำว่าเด็กชาย ส่วนเด็กผู้หญิงก็จะใช้คำว่าเด็กหญิงค่ะ ดูตัวอย่างนะคะ เด็กชาย ทวีทรัพย์ นิ่มหง ซีซ่า ทวีทรัพย์เป็นชื่อจริง นิ่มหงเป็นนามสกุล แล้วก็ชื่อเล่นคือซีซ่าค่ะ ส่วนตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งของเด็กผู้หญิงนะคะ อย่างเช่น เด็กหญิงพุทธิชา วินยุรัตน์ ทิชา เด็กหญิงเป็นคำนำหน้าชื่อ พุทธิชาคือชื่อจริง วินยรัตน์ก็คือนามสกุลค่ะ ส่วนทิชาก็คือชื่อเล่นค่ะ เด็กๆได้เรียนรู้ชื่อจริงชื่อเล่นคำนำหน้าชื่อไปแล้วนะคะ เอาไปทบทวนด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมไปถามความหมายกับคุณพ่อคุณแม่นะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้ว เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย